ทุกคนครับ ผมได้รับคำท้ามาว่า โดดลงมาเจออาวุธอะไรเป็นชิ้นแรก ก็ต้องใช้อาวุธนั้นให้มันคิวเยอะที่สุดและเร็วที่สุด ภายในเวลา สิบ วินาที เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภายในเวลา สิบ วินาทีเนี่ย ผมจะสามารถคิวได้ไหม และวันนี้นะครับ เป็นวันที่มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผม นั่นก็คือตัวละคร K นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายว่า skill ตัวละคร K เนี้ยมันเล่นยังไงนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าคนที่มีตัวละคร K ซื้อมาวันแรก หรือคนที่มีใหม่ๆเนี่ยจะยังไม่รู้นะครับว่า skill ตัวละครเนี้ยมันใช้ยังไงนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอรับคำท้าภารกิจนี้นะครับว่าผมลงมาได้ปืนแรกผมจะสังหารได้กี่คนนะครับ แล้วข้างล่างครับผมเหมือนจะเจอปืน เอ เค แล้วยังไม่มีคนมาเก็บนะครับ ลงซ้ายสองลงขวาหนึ่งแล้วมีคนล้มนะครับผม ผมขอล้านเลยก็แล้วกันนะครับ ได้หนึ่งคิวครับ ตอนนี้เวลาผ่านเวลาก็มาเรื่อยๆ เอ้ยแล้วมีคนล้มตรงนี้ผมขอลัดก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ยังไงครับ อืมหมดครับผม โอ้โห ผมเพิ่งทำได้แบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผม สิบ วินาทีได้สามคิว แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่ สิบ วินาทีผมจะสามารถสังหารได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้า สังหารอะไรทำไมเวอร์จัง สิบ วินาทีได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือสังหารแบคทีเรียที่อยู่ตรงหน้าเรา โดยการใช้การนิเย่เมนแอคโนไฟเพราะการนิเย่เมนแอคโนไฟไฟสิวคิวไม่ยั้งคิวแบคทีเรียติด speed ใน สิบ วินาที คิวได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยต่อสู้ สิบสอง ปัญหาสิวและผิวหมองคล้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่นะครับทุกคน อันหลอดใหญ่ๆดีนะครับการนิเย่เมนแอคโนไฟใช้เกือบจะสองเดือนยังไม่หมดเลยนะครับ แค่อันเดียว โอ้โห โคตรดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลยดีกว่า ชิงก็ล้างหน้าได้สะอาดจริงๆนะครับผมถึงแม้ว่าในเกมผมจะคิวได้ไม่เยอะแต่ในชีวิตจริงนะครับผมคิวสิวได้ไม่ยั้งนะครับผม อื้อหือดูนะครับผม สุดยอดมากเลยครับคิวแบคทีเรียใน สิบ วินาทีนะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยการนิเย่เมนแอคโนไฟนะครับและตอนนี้นะครับผมก็มีโปรดีๆมาบอกต่อนะครับผมใน Shopee Super Men Day สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้โปรแรงพิเศษสูงสุดสำหรับเพื่อนๆทุกคนโปรสามชั้นเลยนะครับ หนึ่ง สำหรับคนที่ยอดสูงสุดนะครับลุ้นรับ Samsung เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เอาไปเลยนะครับเล่นเกมได้ไม่ยั้ง สอง ส่วนคนไหนสายมือไวต้องรีบเข้าไปในตอนนี้โปรสำหรับ สองร้อย คนแรกซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รับฟรีบัตรเงินสดโปรเติมเกม สองร้อย บาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและยังไม่พอยังได้ Shopee Coin เมื่อซื้อ Acno Fight ทุกหลอดด้วยนะครับ มาครับทุกคนก็ตอนนี้ผมได้สี่ kill แล้วนะครับผมหลังจากที่ลงมาสามวิได้สิบเอ้ยสิบวิได้สาม kill นะครับผมก็ได้สี่ kill มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนสังเกตนะครับจะมีวงกลมแดงๆนะครับผมล้อมรอบตัวผมนะครับผมก็มันก็คืออ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวละคร K ก่อนนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผม skill skill จะมีเหมือนมีอยู่สามอย่างนะครับแต่ที่จริงก็เอ่อเป็น skill ติดตัวหนึ่งอย่างนะครับส่วน skill กดจะมีอยู่สอง สองอย่างนะครับ skill ติดตัวก็คือเราจะสามารถเก็บ อี พี ได้เพิ่มขึ้นห้าสิบ อี พี นะครับนั่นก็หมายความว่าเวลาหลอด อี พี ของคนปกติเนี่ยมันจะตันแค่สองร้อยใช่ไหมครับแต่ของผมมันจะตันที่สองร้อยห้าสิบนะครับเมื่ออัพ skill เต็มนะครับอ่าอันนี้คือ skill ติดตัวนะครับส่วน skill กดนะครับจะมีอยู่สองสถานะนะครับผมสถานะแรกก็คืออ่า อี พี ของเรานะครับผมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสังเกตนะครับสังเกตหลอด อี พี ของผมนะอ่ามันจะเพิ่มขึ้นทีละอ่าสองวิต่อสองหน่วยนะครับผมหรือพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ผมอยู่ในโหมดฟื้น อี พี นะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับเมื่อเราอยู่เมื่อเราอยู่ในโหมดนี้ อี พี เราจะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะแต่โหมดฟื้น อี พี นะครับผมจะฟื้นได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ อี พี นะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องไปหากินเห็ดเอาเองนะครับผมถึงจะตันสองร้อยห้าสิบนะครับและนี่คือโหมดฟื้น
Okay.
อี พี ครับผมและจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมดเปลี่ยน อี พี เป็นเลือดนะครับถามว่าเราจะเปลี่ยนโหมดยังไงเราก็กด skill ตรง อี พี นี่นะครับผมกดตรงเดิมเหมือนเดิมนะครับมันก็จะมีวงแดงๆเพิ่มที่ตัวนะครับอุ้ยอุ้ยแล้วใครเนี่ยเดี๋ยวเราผมขอผมขอสังหารก่อนนี่นะครับสังเกตวงแดงๆผมนะครับผมตอนนี้ผมเปลี่ยน อี พี เป็นเลือดนะครับแล้วเลือดเลือดผมก็เด้งขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยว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 ผมขอสังหารตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายอืมเรียบร้อยนะครับผมก็ อี พี ของเลือดของเราจะเด้งเรื่อยๆจนกว่า อี พี หลอดสีเหลืองจะหมดนะครับโคตรจะโกงเลยนะครับถ้าสมมติว่าเรามี อี พี สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วเราเปิดเป็นโหมดฟื้น เอช พี นะครับผมนี่นะครับมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมสังเกตวงกลมสีแดงนะครับผมถ้าวงกลมสีแดงอยู่รอบตัวของผมนะครับแปลว่าตอนนั้นเราอยู่ในโหมดเปลี่ยน อี พี เป็นเลือดนะครับผมนะอ่าโอเคตอนนี้ผมกดกดเมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็จะกลับมาเป็นโหมดฟื้น อี พี นะครับผมอ่าทุกคนไม่งงนะ เอช พี กับ อี พี นะครับมันก็จะวนกันอยู่สอง skill นี้แหละครับผมกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมดอ่าเพิ่ม อี พี กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมดเพิ่มเลือดเปลี่ยน อี พี เป็นเลือดแล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเป็นโหมดฟื้น อี พี นะครับผมแต่มันจะมี cooldown อยู่ยี่สิบวินะครับไม่ใช่แบบเราสามารถกดเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนปั๊บแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเรากดเปลี่ยนปั๊บมันก็จะเป็นฟื้น อี พี นะครับผมคือต้องรอต้องรอ cooldown ด้วยนะครับยี่สิบวินะมันถึงจะอันนี้ด้วยนะครับผมและโหมดอ่าโหมดฟื้น อี พี เป็นเลือดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมเมื่อเพื่อนของเรานะครับเลือดลดนะครับหรือว่าเลือดไม่เต็มแล้วมี อี พี นะครับแล้วมาอยู่ในวงกลม skill สีแดงของเราเลือดเพื่อนของเราก็จะเพิ่มเหมือนกันนะครับผมอ่าก็เหมือนเอล็อกนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีข้อแม้ก็คือจะต้องมี อี พี ด้วยนะครับผมเลือดถึงจะเพิ่ม แต่เอ้ยข้างหน้ามีคนนะครับผมเดี๋ยวผมขอสังหารก่อนนะครับ ไปไหนเพื่อนไปไหนอืมเรียบร้อยนะครับผมโอเคแต่มันยังมีข้อดีข้อโกงมากกว่านี้อีกนะครับผมซึ่งเมื่อเพื่อนของเราอ่ามี อี พี แล้วเลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วเพื่อนของเรากด skill เอล็อกนะครับของเขาของเขาก็จะเพิ่มมาสิบแล้วของเขาก็จะเพิ่มอ่า skill เราด้วยอีกสิบนะครับก็จะหมายความว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะเพิ่มเลือดขึ้นทีละยี่สิบ ยี่สิบนะครับผมโคตรโกงนะครับสำหรับ skill ตัวนี้นะเป็น skill support ที่ดีมากเลยนะครับผมนะเป็น skill ที่ support ให้เพื่อนได้ดีและ support ให้ตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับผมอ่ะผมจะอ่าแนะนำเทคนิคนะครับผมก็คือสมมติตอนนี้ อี พี ของผมหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับ มันก็คือมันตันแล้วใช่ไหมมันจะไม่เพิ่มแล้วนะครับเราสามารถกดเปลี่ยนเป็นเอ้ยเอาแล้วใคร เราสามารถเปลี่ยนอันนี้นะครับเปลี่ยนจากโหมดฟื้น อี พี เป็น เปลี่ยน อี พี เป็นเลือดนะครับผมอ่ะผมขอเรียกเป็นโหมดฟื้นเลือดเลยก็แล้วกันนะครับเออนะทุกคนจะได้ไม่งงนะครับก็จะหมายความว่าคือถ้าเราถ้าเรากดอ่าโหมดฟื้น อี พี ไปมันก็ไม่มีประโยชน์อีกแล้วนะครับเพราะว่ามันทำงานของมันเสร็จสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบ อี พี แล้วนะครับมันจะไม่เพิ่มอะไรขึ้นอีกแล้วเราก็กดเปลี่ยนเป็นโหมดฟื้นเลือดนะครับผมเมื่อเรากดเป็นโหมดฟื้นเลือด อี พี ของเราจะไม่ลดนะครับเพราะว่าเลือดของเราจะไม่ลดจนกว่าเลือดของเราจะลดนะครับผมโหมดมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติก็คือมันจะเพิ่มเลือดให้เราเลยนะครับอ่ะแล้วมันจะทำงานแบบนั้นอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ในโหมดฟื้นฟื้นเลือดนะครับผมนะอ่ะถ้าสมมติเราโดนยิงเลือดเราก็จะเพิ่มห้าเลยนะครับผมมันก็จะค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับตัวละครตอนนี้นะครับมันโกงมากๆเลยนะครับทุกคนเอาละครับผมอธิบายจนถึงขนาดนี้ผมหวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเข้าใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้ของแต่ละคนด้วยนะครับเอาแล้วผมเจอคนอีกแล้วมายืนอะไรตรงนี้โอ้ยยิงไม่โดนเออเรียบร้อยนัดละร้อยยี่สิบแรงจัดนะครับผมสำหรับปืน เอส วี ดี ของเรา ขอซ้ำเลยดีไหมนะเพื่อนมันมาหรือเปล่าเพื่อนไม่น่าจะมานะครับผมโอเค ซ้ำเรียบร้อยได้แปดคิวแล้วนะครับ แต่ผมว่าผมมองว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวละครตัวนี้ทั้งทีมก็ได้นะครับผมเราจะเราควรจะมีตัวละครเอล็อกด้วยนะครับผมเพราะว่าเอล็อกอ่ะเป็น skill เพิ่มเลือดแล้วเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ด้วยนะครับแถมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ อี พี ด้วยเอาไว้สำหรับอ่าสาย อ่าพวก Charger Attacker ดีกว่านะครับคนที่เล่นชาร์จนะครับผมน่าจะต้องเอาเอล็อกมานะครับส่วนคนที่ยิงโคบไกลหรือว่าคนที่เอ่อแบบว่าแบบซ้อนเพื่อนนะครับผมก็จะต้องเอาตัวนี้มานะครับ ถ้าสมมติเพื่อนเรา อี พี ลดใช่ไหมเอ้ยเพื่อนเราเลือดลดใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนเรามี อี พี เราก็กด skill นี้ค้างไว้นะครับผม มันก็จะเพิ่มให้เลือดให้เพื่อนนะครับผมทีละห้าทีละห้านะครับผมอ่าแล้วมันก็จะเพิ่มให้อ่าเพิ่มของ skill เอล็อกเพื่อนด้วยนะครับทีละห้าทีละห้านะครับผม คือมันเอาตรงๆอ่ะสองวิก็ยี่สิบแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะครับสำหรับ skill ตัวนี้นะครับผมเป็น skill support ที่ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ อี พี ของผมอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวผมกินเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับผมอ่าก็สองร้อยห้าสิบปั๊บเราจะสามารถเราคือเราจะกดเป็นโหมดฟื้น อี พี เลยก็ได้นะครับผมนี่นะเอ้ยไม่ใช่ฟื้น อี พี ฟื้น เอช พี นะครับหรือโหมดฟื้นเลือดนะครับผมนี่ ถ้าเราอยู่ในโหมดนี้มันจะมีวงกลมสีแดงรอบๆตัวนะครับล่ะมันจะเพิ่มเราจะได้ไม่ไม่ต้องงงนะว่าเราอยู่ในโหมดอะไร ถ้าเราอยู่ในโหมดฟื้นเลือดนะครับ จะมีวงกลมสีแดง แต่ถ้าเราอยู่ในโหมดฟื้น อี พี นะครับผมเราจะไม่มีวงกลมสีแดงแบบนี้นะครับผมอ่ามาดูความโกงของมัน แต่ผมก็มองว่ามันก็ไม่โกงมากนะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่มเลือดให้เราแค่วิวิละห้าวิละห้าเองนะครับผมมันก็ไม่ได้เพิ่มแบบว่าเพิ่มเพิ่มมากอะไรขนาดนั้น ก็สามารถโดนยิงตายได้นะครับ โดนลุมยิงก็ตายนะ แต่มันดีตรงที่มันไม่ต้องใช้ไม่ต้องเปลืองยาในบางสถานการณ์นะครับผมอ่ามันก็มันก็ดีตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยู่ในอยู่นอกหมอกนะครับเรากดโหมดฟื้นเลือดเลยนะครับ ผมเลือดเราจะไม่ลดเลยนะครับ ทุกคนเป็นโหมดอะไรที่โกงมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าน่าจะเล่นนอกหมอกนะเฮ้ยหุยผมว่าตัวนี้น่าจะเล่นนอกหมอก work นะครับผม เออมาดิเพื่อน มาดิเพื่อน อืมอย่าห้าวได้ปะขอซ้ำเลยแล้วกันแล้วตั้ง ice wall ครับอุ้ยโอ้โห มีตัวยิงซ้าย อืมีตัวยิงฝั่งซ้ายผมนะครับผมโอ้ เอ็ม สิบสี่ ด้วย เสียดายเลย โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำ skill ตัวละครตัวใหม่ ถ้าคุณผู้ชมทุกคนเข้าใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ